สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันในความรู้รอบตัว 101 อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำศัพท์ที่ได้ยินบ่อยที่สุดคำหนึ่ง นั่นก็คือคำว่า happy ค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมคำว่า happy ถึงมีคำว่า hap อยู่ข้างหน้า จริงๆ แล้วคำว่า hap ในภาษาอังกฤษโบราณ ไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะคะ แต่กลับหมายถึง โชค หรือโอกาสค่ะ คำว่า happy จึงมีความหมายดั้งเดิมว่า มีโชค หรือได้รับสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นที่มาของความรู้สึกดีๆ ที่เราเรียกกันว่า ความสุขนั่นเองค่ะ และนอกจากคำว่า happy แล้ว ยังมีคำอื่นๆ ที่มาจากรากศัพท์เดียวกันอีกด้วยนะคะ เช่นคำว่า happen ที่หมายถึงการเกิดขึ้นอย่างบังเอิญ หรือ haphazard ที่แปลว่า ตามยถากรรม เห็นไหมคะ ว่าภาษาอังกฤษมีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลย สรุปแล้ว happy มาจาก hap ที่แปลว่า โชค ซึ่งก็เหมือนกับที่เราต้องมีโชค ถึงจะได้วันลาพักร้อนเพิ่มค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย